มีเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะคะว่าต้นนางแลวคืออะไร กินยังไง แล้วก็มีสรรพคุณอะไรบ้าง ต้นนางแลวเป็นพันไม้ป่าชนิดหนึ่งที่มีมากในภาคเหนือของเรานะคะ แต่ในปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้เริ่มหายากแล้วนะ และคนรุ่นหลังๆก็จะไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะคะ ต้นนางแลวเนี่ยเป็นไม้ป่าที่ร่วมแสงน้อย จะออกตามใต้ต้นไม้ใหญ่นะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็เป็นอาหารไปพร้อมกัน ลำต้นของเขาจะแตกเป็นกอ ออกดอกปีละครั้ง ซึ่งดอกของเขาจะมีลักษณะเป็นช่อคล้ายกับช่อกล้วยไม้เล็กๆ สีขาวอมม่วง และกินได้ด้วย ดอกนางแลวจะมีรสหวาน นิยมกินสดหรือลวกจิ้มกินกับน้ำพริกต่างๆ หรือจะใส่ในแกงผสมกับผักอื่นๆ อย่างเช่น แกงแค แกงหน่อไม้ หรือจะนำมาปรุงอาหารได้ตามความชอบเลยก็ได้ค่ะ นอกจากนี้รากก็ยังสามารถนำมาต้มน้ำดื่ม